สวัสดีค่ะ ชมเองค่ะครูชมนะคะ วันนี้ครูชมก็อยู่ในห้องเรียนของครูชมกับเด็กๆชั้นป .หนึ่ง บกมือหน่อยเร็ว อ่าเด็กๆน่ารักมากเลยนะคะ วันนี้ที่ครูชมมาอัดคลิปตรงนี้นะคะ ก็เนื่องจากว่าในวันที่ ห้า ตุลาที่ผ่านมาก็คือเป็นวันเกิดของครูชมใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆก็ตื่นเต้นดีใจแล้วก็เอาขนมมาฝากครูชม ซึ่งแบบว่า เต็มโต๊ะหมดเลยดูดิมีแต่ห่อใหญ่ๆนะคะ เต็มโต๊ะหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นขนมจากเด็กๆมามอบให้นะคะ เขาบอกทำไมถึงได้ขนมมาให้ เพราะอะไร
วันเกิด
เพราะวันเกิดจริงๆก็
แถมกูจำสวยด้วย
ล้ออย่างผู้ชมสวยด้วยเด็กๆปากหวานมากเลยค่ะ จะบอกให้นะคะ ดังนั้น วันนี้คุณครูก็เลยจะเอาของขวัญขนมที่เด็กๆมอบให้นะคะปาให้เด็กๆนั้นได้แจกเพื่อนๆได้กินกันทั้งห้องนะคะ โอ้โห ดูเต็มโต๊ะเลยนะคะ ดูสิ บ่งบอกถึงอะไรเนี่ย บ่งบอกแบบว่าคุณครูผอมเกินไปเราต้องกินขนมหรือว่าครูครับ หนูอยากกินขนมหนูก็เลยเอามาแบบนี้นะคะ ดูสิคะ เต็มโต๊ะมากเลย
ทำไม ก็เตะทุกวัน
อือหือ
ผู้ขาหนูจะเอามาทุกวัน
เหรอคะ อันเดิมยังกินไม่หมด อันใหม่ก็เอามาเพิ่มอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เต็มมากเลยนะคะ
ชอบขนมเล
กี่ห่อไม่รู้นะคะ
ไม่รู้นะคะ
สังเกตว่าขนมที่เอามาก็คือแบบมีแต่ขนมเลนะคะ หนูชอบขนมแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหนูดูในคลิปคุณครูแล้ว ที่พี่พี่ปหนึ่งนะเอาของขวัญมาให้คุณครูเยอะเลย
หนูก็เลยเอามาบ้าง
หนูก็ดู
เหรอคะ
ค่ะ
เออคุณครูใจดีไหม
ใจดี
ค่ะ
แถมรองเท้าน่ารัก
อ๋อเขาไม่ได้มองหน้าครูแล้วเขามองรองเท้า ใช่ไหมอ่ะพูดอะไรถึงคุณครูหน่อยคุณครูเป็นยังไงบ้างคุณครูชมพู่เป็นยังไงบ้าง
คุณชมพู่สวยคุณชมพู่น่ารัก คุณชมพู่วาดรูปสวย
เก้าเก้าอย่าบัง
เก้าอย่าบังกล้อง คุณชมพู่เป็นคนสวยน่ารักคุณชมพู่ก็ใจดีด้วย
อะไรอีก ตอนนี้คุณครูเขินได้หมดแล้วค่ะ อ่ะโอเคค่ะเด็กๆนั่งที่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปแจกขนมกันแล้วนะคะ กินด้วยไหมคะ อ่ะเราจะเอามาแบ่งให้เพื่อนคนละกี่ชิ้น
สาม
สามชิ้นนะคะอ่ะเริ่มด้วยคนแรกก็เอาให้เพื่อนคนแรกสามชิ้น แล้วที่เหลือก็เดินตามเป็นแถวไปเลยนะ อ่า สามชิ้นนะคะหนึ่งสอง สามวางเลย ตอนนี้นะคะก็เป็นการเรียนรู้ในเรื่องของการ
เดี๋ยวมันเยอะเกินไปเนี่ย
มีน้ำใจนะคะ เด็กๆเขาก็นำขนมมาแล้วก็มาแบ่งให้กับเพื่อนๆกินนะคะ เป็นเรื่องของการมีน้ำใจแล้วก็การแบ่งปันนะคะ ว้าวเยอะเล
เต็มมือจนหกเลย
ย ได้เยอะไหมอร่อยไหมครับ
อร่อย
ยังไม่ได้ชิมเลย
ครูคะไม่มีมือแล้วค่ะครูคะมันจะกินยังไงอ่ะ
อร่อยแล้วเหรอ หรอ อ้าวหนูจะหาวิธีการกินยังไงดีคะ โอ้โหเอาแบบนั้นเลยเหรอ เยอะเลยกินยังไง
ไม่รู้อะ
ไม่เหรอดีไหมคะได้กินขนม
ยังไม่ได้ค่ะ
ดีค่ะ กินยังไง
กินยังไง
อ่ะนี่ล่ะไม่นี่ล่ะ เดินตามกันให้ครบเลยนะ จนถึง
ผู้ชมคะกินยังไงคะ
แตงกวาเลย
ผู้ชมคะ
โอเคไม่ได้กินด้วยทุกวันเลยอ่ะ
ผู้ชมคะ
อย่าลืมคนนั้นด้วย อย่าลืมคนนั้นด้วยแหวนแหวนยังไม่ได้ทานเลย
กินไม่ได้กินยังไง
กินเสร็จแล้วก็ทำ
จะกินยังไงอามีนาให้แหวนแหวนด้วย
มันทำแบบนี้ มันทำยังไงจังวะ
อ่ะไปนั่งที่ไปนั่งที่
อ๋อกินอย่างนี้
เออ จะกินยังไงลองดูสิพักพรให้แหวนแหวนก้าวให้แหวนแหวนเอมอนให้แหวนแหวน
ครูครับ ทำไมมันรสชาติเหมือนกันหมดเลยอะ
เออรสชาติเหมือนกันไงวันนี้กินรสชาติเดียวกัน
ว่าทำไมกินแบบนั้น
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะ ว่าเด็กๆเหล่านี้เขาจะมาทำอะไรกันอีกนะคะแต่เหล่านี้ให้เวลาเขาไปกินกันก่อนนะคะ บ๊ายบาย
เจอกันที่วัดนะคะ